สวัสดีค่ะทุกคน สัญญาพาคุณแม่มาซื้อต้นมะเขือไปปลูกค่ะ เพราะว่า ต้องเอาต้นมะเขือแบบโตแล้วไปปลูก เห็นไหม สวนรักไม้นะคะ โอ้ชะอม นี่ซื้อต้นชะอม ไปด้วย ต้นชะอม ซื้อไปปลูกที่บ้าน สวนดอก <coughs> สวยงามค่ะ เพราะว่าสัญญาจะไม่เพาะนะคะ เพราะว่าสัญญามาซื้อแบบโตเลย แบบโตก็ นี่ชื่นชมเนาะ สวยงามเนาะ ชื่นชม เอาไปปลูกได้เลย แล้วก็ เก็บผลเก็บดอกโทษนะคะ ต้องสั่นไปหน่อยนะคะ เก็บผลเก็บดอกก็ได้กินเลยฮะ เดนี่ ต้นมะละกอ ฮะ นี่มะเขือ แม่จะเอามะเขือ ไปปลูกค่ะ ต้นเท่าไหร่
ต่าง
ฮะเอาต้นละ10 บาท เออเนี่ย
เรียมันอ๋อ
<laughs> ออก เออที่กินบานดาจีมันเขามัน พอเราเอาไปใส่ปุ๋ยของเรามันก็สวยขึ้น นี่ เจ๋งแต่บาทเนาะ
จริงกาย
ตาย ที่นี่มีต้นสตอขายไหม มีต้นเท่าไหร่อ่ะ
120
120กับ80เหรอ เอออย่า
พวกเล็กของเชียงคงจ้า
แม่ก็ชอบปลูกผัก เอาไปใส่ปุ๋ยก็โอเคอยู่ก็ได้เก็บผลผลิตเร็ว เพราะว่าเพาะกว่าจะได้อีก กว่าจะอันนี้อีกเนาะ
คือต้นใหญ่ อยู่ เรามารวยดำ
<laughs>
อยู่กรำเฮ้ย
แถมให้หน่อยนะคะ ซื้อประจำค่ะ ต้นขาก็มีนะคะ ขา35 บาท ต้นขา ต้นสะเดา สะเดาหวานคิดว่าสะเดาหวานเนาะ ทุกคน นี่ สวยงามนะคะ โอ้ยดูสิ แม่เขาเลือกต้นมะละ <coughs> มะละกอ มะละกอไปสัก2-3 ต้นสิคุณแม่ เออมะละกอ มะละกออะไรนะคะ
นี่แขกดำ
แขกดำเหรอ
มันฮอลแลนด์
โอ้ย แขกแขกดำก็ยาวเนาะ แขกดำยาวที่แม่เคยเอาไปอ่ะแขกดำอ่ะลูกยาวๆอ่ะที่ตำอ่ะ ฮอลแลนด์มันกินสุกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ต้องเอาที่ตำอ่ะ ไปนั่นน่ะฮอลนั่นน่ะฮอลแลนด์มันกินสุกไง เอาแขกดำเลยตำอร่อยกรอบ ปลูก นั่นใช่ไหมต้นสตอ
จ้ะนั่นก็ไม่
อ๋อนั่นต้นสตอ ปลูกสักต้นดีไหมเนี่ยต้นสตอเพื่อนๆดูสิ ต้นสตอเพื่อนๆกว่าจะได้กินเนาะ <laughs> อย่าไป <coughs> 85 บาทเหรอ นี่ไง บ้านเรา คุณแม่เอาสักต้นหนึ่งไหม ต้นมะพร้าว น้อยหน่า สะตออ่ะ หน่อดะโตก็ดำบานเลย กว่า แต่ถ้าดำ ถ้าปลูกได้อ่ะ จะขายได้เลยอ่ะ จะขายสบายเลยเนาะ ทุกคน ส่วนมากแม่จะซื้อมะเขือไปปลูก เพราะว่าเพาะมันจะ กว่าจะ อันนี้ปลูกเปย เก็บผล พืชผลได้เลยค่ะ พืชผลได้เลย เก็บลูกมันขาย ไม่กี่อาทิตย์ก็ นี่ค่ะ นี่แหละ นี่ อ่ะ ประตูฝั่งโน้นไหน ประตูรถฝั่งโน้น คุณแม่เดินก้มแล้วค่ะ ประตูฝั่งโน้นนะคะ ประตูฝั่งโน้นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวสัญญาต้องไปแล้วเด้อ เนี่ย ได้แล้วค่ะ คุณแม่ครับ
นั่นตรงนี้
โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ